โอเค เราเจอไข่ใบแรกนะครับสำหรับ EVENT Easter Egg นะครับผม โอ้โห อัปเดตตอนไหนไม่รู้นะ พี่มาเล่นคลิปนี้ก็อาจจะลงช้าหน่อย <laughs> เฮ้ย โอเค เราเจอไข่ใบแรกเออเขาให้ตีใช่ไหม เราจะได้อะไรไปดูครับผม ปื๊ดให้เราตีไข่แบบนี้ได้เป็น เฮ้ย ได้ rainbow เอ่อ อยู่ข้างล่างแน่เลย damage น่าจะไม่เท่าไหร่ <laughs> ใช่ไหม เอาหายไปไหนแล้วอะ เอ่อ damage เท่าไหร่วะเนี่ย ทำไมมันหาไม่เจอ อ้าวหายทุกคน <laughs> ไก่พี่หายหายไปไหนวะ rainbow หรือว่ามันใส่ให้ไม่มีเอ้าหายไปไหนวะ เออ เอ้าหายไปไหนอะ <laughs> ทุกคนหายไปไหนรู้หรือเปล่าเดี๋ยวเราหาไข่ใบต่อไปนะผม มาเราเจออีกใบแล้วเรามาตีกันนะครับผมใบแรกที่ตีไปไข่ผมหายไปไหนไม่รู้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราตีใบนี้ดูใบที่สองได้เลย โอเคได้เลยเอ่ยมาเป็น ไก่สีเขียวๆมันเข้าตัวเลยไหมเอ้าหายไปไหนอะเราต้องไปเอาไข่ที่ไหนวะ <laughs> เออมันให้เก็บเป็นคอลเลกชันเหรอ ทำไมมันไม่เข้าตัวล่ะ เออ quest นี้มันให้ทำยังไงเอ่ยเดี๋ยวเราไปหาไข่ต่อแล้วกันไม่รู้อะเราเก็บไว้ก่อน โอเคก่อนที่น้องๆจะมาตีไข่นะผมพี่แนะนำว่าอย่าลืม กดเปิด auto delete นะครับผมไม่นั้นไข่ที่ตีได้จะหายไปนะครับผมโอเคอันนี้พี่ก็มาเจออีกใบแล้วเดี๋ยวลองตีดูได้อะไรใบที่สาม โอเค golden นี่ไงไม่หายแล้ว <laughs> เมื่อกี้กด delete โอเคเดี๋ยวเราหากันต่อนะครับผมโอเค เจออีกแล้วตี เราเห็นข้างหน้านู้นอีกใบหนึ่งได้อะไร Easter Cat นู่นอีกใบหนึ่งเราเจอแล้วอีกใบหนึ่งอยู่ตรงนู้นโอ้ตรงนี้ค่อนข้างหาง่ายนะ เราเจอแต่ใบเล็กปะอันนี้ใบขนาดกลางปะ อันนี้จะเป็น เฮ้ย blue marshmallow โอเคเจออีกแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็น พรึบ golden blue marshmallow โอ้โหได้มาสามตัว มีปะนี่ไงเจออีกแล้ว เห็นว่ามีไข่ใบใหญ่ด้วยแต่พี่ยังไม่เจอเลยโอเคเจออีกใบก็ตีครับผมได้เป็น กระต่ายอีสเตอร์ แล้วก็นั่นไงเจออีกใบหนึ่งใกล้ๆโอเคยังไม่เจอใบใหญ่ อ๋อแสดงว่าพี่เจอใบเล็กกับใบกลางใบใหญ่ยังไม่เจอ อ้าว rainbow Easter cat เดี๋ยวถ้าเดินกลับไปอีกรอบจะเจอไหม โอเคยังไม่ได้ซ้ำกันเลยนะแจ๋วแจ๋วแจ๋วมีทั้งหมดกี่ตัวสิบเจ็ดตัว สิบเจ็ดตัวนี่รวมโกกับ rainbow ด้วยหรือเปล่าน่าจะรวมนะ ถ้าเราเดินกลับมาจะมีไข่ตกไหมหรือว่าเราต้อง reserve เวลาไข่หมดแล้วโอเคเดี๋ยวเรารอดู อืมเดี๋ยวเราเดินไปข้างบนก่อนมีไหม ช่วงนี้หาไข่เจอปะเจอปะเจอปะ ไม่เจอ เฮ้ยจุ๊บ เจอปะ ก็ไม่มี มีใบใหญ่ๆปะอยากได้ใบใหญ่ๆเดินมาไม่เจอ ปึ๊บตรงนี้ ตรงนี้กล่องใหญ่ๆเอ้ยมีอยู่ในกล่องใหญ่ๆนี้มีอยู่ใบหนึ่งตีดีครับ อ้าว Easter Frog ยังไม่มีด้วยเดี๋ยวเราไป Fantasy World ต่อ ดูซิจะเจอถือเปล่าเราไปที่ด่านนี้เลยแล้วกัน อยากเจอใบใหญ่สักใบโอเคเรามา Fantasy World อันนี้เดี๋ยวเรามันตกก่อนจะมีไข่ตกมาด้วยหรือเปล่า โอเคเราเจออีกหนึ่งใบแล้วนะผมใน Fantasy World อันนี้ก็มี ก็มีเหมือนกันนะมีเกือบทุกมีมีในเกือบทุกด่าน <laughs> ได้เลย ซ้ำปะไม่น่าซ้ำ โอเคเรามาเก็บคอลเลกชันไข่แล้วเราก็มาด่านนี้ มาแล้วนี่นะแล้วก็อันนี้มีปะอันนี้ เออไข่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  ไข่อยู่ไหน เรามาตามหาไข่ นี่อ้าวไม่มี <laughs> ไม่มีในตัวนี้ไม่มีแล้วก็มา Hunter Island มีไหมหูนี่ไงใบใหญ่หรือเปล่าสีเขียวพร้อมใบเล็กอีกสองใบ ตีดิครับผมได้อะไร เฮ้ย แบร ตุ๊กตาราหมี เปิดไป Easter Frog อึ๊บ เปิด Golden หมดยัง อืมแจ๋วแจ๋ว โอเคในโซนนี้หมดแล้วเดี๋ยวเรามาที่ Candy Candy มีไข่ปะ Candy ไม่มีไข่ ไข่ไม่มีที่ Candy เอ่อ Samurai Island นี่ไงหนึ่งใบ ตีก่อน เฮ้ยมีอีกใบหนึ่ง โอเค Easter Frog ก็ตีเดี๋ยวเรามาดูทีเดียวเลยกัน เฮ้ยอันนี้ก็ตัวใหม่อะฮันนา มีซ่อนอยู่ไหม ที่เมืองซามูไรไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ นี่เลยต่อ ปึ๊บมีไหม ทำไมไม่มีวันนี้ ขึ้นไปดูที่สูงสูงเผื่อมีซ่อนอยู่ เผื่อเรามองไม่เห็นอ้าวไม่มีจริงด้วย เอ่อถึงไหนละตอนนี้ โซนนี้นี่ไงโหมีตรงนี้เอ้ยโหตรงนี้เยอะนะ ตรงนี้เยอะสามใบเนี่ยเราตีนี้ก่อน เฮ้ยอันนี้ก็ยังไม่มี ว้าว กระต่ายสีขาว ฟล็อกโอเคแล้วก็ไปที่ด่านแรก อัปเดตมีแค่นี้หรือเปล่าใช่ไหมเพิ่มไข่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ เมืองแรกเราไปที่เริ่มที่ shop เลยแล้วกัน เมืองแรกของเรา ปื๊ดต้องมีบ้างแหละ เดี๋ยวรอเหรียญตกก่อนนะ มา เหรียญน่าจะตกมาหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปเดินลุยหาไข่ต่อนี่ไงเจอหนึ่งใบโหคือมองไม่เห็น ปึ๊บ อันนี้น่าจะได้แล้ว ใน เอ้ย มีด้วยเหรอ ใน วี ไอ พี เยอะซะด้วย สองใบ <laughs> ใน วี ไอ พี ก็มีสองใบ ตีดีครับ นี่ได้แล้ว มันมีตัวใหญ่ด้วยใช่ไหม โห เราต้องวิ่งตีไข่ เอ เอฟ เค ไม่ได้ครับ ต้องตีตลอดด้วย โอเค มีอะไรให้ทำละ วิ่งตีไข่นี่เอง นี่อีกสามใบ ตี ปรึบ ปรึบ ได้ไหม เฮ้ย แล้วก็นี้ เฮ้ย แล้วก็ นี่มีอีก เฮ้ย เฮ้ย เจอใบใหญ่ครับทุกคน เราเจอใบใหญ่ตรงนั้น เดี๋ยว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 ได้อะไรอ่ะ <laughs> แต่ใบรูปไม่มา นี่ไง เราได้ครบ เราได้กี่ตัวแล้วเนี่ย กี่ชนิดแล้วเนี่ย มันนับ ต้องนับจากอันนี้เหรอ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชนิด เจ็ด เจ็ดชนิด นี่ใบใหญ่ ใบใหญ่ ใบใหญ่ เฮ้ย รูปไม่ขึ้นล่ะ ได้อะไรอ่ะ <laughs> เอ้า แล้วได้อะไรวะน่ะ ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ย เกียร์เลม แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆละ ได้อะไรวะ ดูดิ มันกระพริบไหม อ้าว มันไม่กระพริบด้วย หรือว่าเป็นไข่เปล่าครับทุกคน มันมีไข่เปล่าด้วยเหรอ หรือว่ามันบั๊ก ตีไข่แล้วไม่ได้ เนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่ลองออกเข้าใหม่ดูนะ อ๋อ กระเป๋าเต็ม <laughs> โอเค เข้าใจรู้เรื่อง กระเป๋าเต็ม โอเค เราไปเคลียร์กระเป๋าเรียบร้อย สี่สิบ ช่องใช่ไหม ใช่ โอเค มาหากันต่อ สำหรับเจ้าใบนี้ ปื๊ด กระเป๋ามันเต็มไง มันเลยหาย <laughs> โอเค เรามาหากันต่อครับผม อืม เมื่อกี้ มันตกมาเรื่อยๆหรือเปล่า เราไม่ต้องรีเซิร์ฟใช่ไหม สำหรับไข่ Easter egg หรือว่ามันมีวันหมด เอาหายไปไหนหมดวะเนี่ย หายไปไหนหมดวะ นี่ไง เกือบมองไม่เห็น โอ้ยเจอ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 ใบใหญ่ใบใหญ่ใบใหญ่ มุ่งเลยครับ เฮ้ย มีใบเล็ก เปิดใบเล็กก่อน แวะใบเล็ก โอ้โห นู่นเต็มเลย แจ๋วดีครับ เอ้ย แล้วก็อันนี้ ปึ๊บ โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับผม เพราะว่ามันอัปเดตตอนไหนไม่รู้พี่ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โอเค เราก็หาไข่ไปเรื่อยๆ รีวิวกับกิจกรรมก็หาไข่นะครับผม หาไข่ Easter egg สิบเจ็ด ชนิด มีโอกาสได้สัตว์ใหญ่ ใช่ไหม มีใช่ไหม มี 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 อึ๊บ เดี๋ยวเราไปดูหน้าอัปเดตว่ามีอะไรบ้างแล้วกัน พรึบ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในแมปสุดท้ายว่าไข่ตกมาหรือเปล่า ตกมาหรือเปล่า เฮ้ยหูยนี่ไงมาถึงก็เจอเลยไปเลยวิ่งไปตี มีใบเล็กด้วย เฮ้ยนู่นหูไกลๆมีอีกเฮ้ยตัวนี้ยังไม่มี เฮ้ย ถ้าเราเพิ่มโชคด้วย นี่เฮ้ยเฮ้ยมีซ่อนอยู่ตรงนั้นเฮ้ยชนชนชนรีบรีบไปเก็บไข่ โอ้อันนี้เลือดเยอะได้อะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้เลือดเยอะ ปรืด เอ้ยได้ถุงด้วย ปาโถนึกว่าได้ของดีโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเป็นอัปเดต Easter egg มารีวิวกันสั้นๆในการวิธีการหาไข่ก็คือ หาใน map นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยน้องๆอย่าลืมไปกดเอาออกนะครับผม ไอ delete อัตโนมัตินี่ไม่นั้นเราจะไม่ได้ไข่นะครับผมโอเค ตี เอาไข่ก็มันก็ตกมาเรื่อยๆดิเมื่อกี้เราเดินผ่านหรือว่าเราไม่เห็น โอเค ก็ไปตรงนู้นไปเมืองแรกใหม่ ปึ๊บ มันต้องมีอีก จ้ะ มีปะต้องรอไข่ตกก่อน มีไหมมีไหมไหม ขอใบใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆ ปึ๊ด ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยดูไกลเห็นมาแต่ไกลแต่เปิดใบเล็กก่อน นุ่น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  นุ่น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  ใบใหญ่ๆ โอเคปรืด มีอะไรให้ทำแล้วในการล่าไข่นี่แหละ เก็บเป็นคอลเลกชัน โอเค งั้นก็ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกัน โชคดีครับผม